ครับผมนี่คือช่องหมอกฤษณ์Surelyนะครับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้งานที่วัดศรีแสนคำครับผมก็อันนี้เป็นการทำบุญใส่บาตรข้าวทิพย์แล้วก็มีการทอดกฐินสามัคคีนะครับ ส่วนนี้ก็คือ creator ประจำบ้านน้ำดุกเหนือนะครับ หรือว่า หมู่1หมู่15แล้วก็หมู่ 10นะครับ เป็น creator ประจำนะครับ ก็คืออาจารย์ทวีนะครับ เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำดุกเหนือครับ
หลายๆท่านนะครับผู้ที่เคยเห็นผู้ที่เคยเจอ
นะครับผ่านทางช่องทางของหมอกฤษณ์ Surely ครับ
ก็ธรรมดานะครับอายุมากขึ้นก็
ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ครับที่มาช่วยทุกงานนะครับผม
มันก็เปลี่ยนไปได้เนาะนะครับ
ครับ อันนี้คือสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่มาในงานวันนี้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าคนที่มีอายุหรือผู้สูงวัยนั้น
ผม ก็
จะเป็นคนมีคุณธรรมต้องเป็นอะไรครับหนึ่งเมื่อแก่แล้ว
เชิญครับทุกๆท่านที่เข้ามาแล้ว มารับบุญร่วมกันครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ในการทำบุญกวนข้าวทิพย์แล้วก็ใส่บาตรแล้วก็มีการทอดกฐินด้วย เพราะฉะนั้นก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่จะกดแชร์ไปให้นะ เอาบุญร่วมกันครับ บุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่รบกวนทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจบจากนี้ไปก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้รอก่อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้พอดีช่วงนี้งานก็กำลังยุ่งๆอยู่ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มาร่วมงานตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือพระเดชพระคุณ
ผู้สูงวัยให้
พระครู พระมหาด็อกเตอร์ พระครูอภิวัฒน์
ให้
อภิรักษ์ชัยมงคลนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีแสนคำบ้านน้ำดุกศรีเหนือนะครับ
ไปวัดไปวามากกว่าไปหา
วันนี้มีตักบาตรพระสงฆ์ทั้งหมด 7 รูปนะครับ เป็นการตักบาตรแบบตักบาตรข้าวทิพย์ก่อน แล้วจากนั้นก็จะเป็นการ ใส่บาตรข้าวสารแล้วก็ปัจจัยนะครับ แล้วก็ข้าวสุกนะครับ
ให้เป็น
อันนี้ก็จะเป็นงานประจำปีนะครับ คือ 1 ปีจะมีครั้งเดียว งานกวนข้าวทิพย์นี่จะไม่ค่อยมีบ่อยๆนะครับ
คนมีน้ำจิตน้ำใจ
จะเท่าที่ผมจำได้นี่มีอยู่ที่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่วัดศรีจันดาธรรม แล้วก็วัดป่าไร่นะครับ มีอยู่แค่ 3 วัดในอำเภอหล่มสักนี้นะครับ
ที่จะเกิดประโยชน์
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานกวนข้าวทิพย์ก็เหมือนกับงาน
เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าคนที่เราน่าคบนั้น
บุญกยะข้าว กยาศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าข้าวกยาศาสตร์
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเรียนสูงเป็นด็อก
เป็นบุญที่ตอนที่นางวิสาขาที่ออกมาจาก
เตอร์หมายความว่า จะต้องเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอะไรต่างหรือตำแหน่ง
เขาใส่บาตรข้าวกยาศาสตร์ให้กับองค์พระพุทธเจ้านะครับ
คนที่น่าเคารพนับถือมั่นคงหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ไม่ถือตัว
เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน
รู้จักเคารพและให้เกียรติคนอื่น
ตอนนี้มีอยู่ 12 คนนะครับ
ไม่เอาเปรียบสังคมและไม่เอาเปรียบคนอื่นนั่นแหละจึงจะเป็นคนที่เคารพของคน
รบกวนฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ
เพราะฉะนั้นจำเอาไว้
อาจารย์สนั่นนะครับเป็นพิธีกรในงานนี้นะครับ
คนที่จะเราเคารพนับถือนั้นจะต้องไม่ถือตัว เข้ากับคนอื่นได้
แล้วก็ มีหลากหลายท่านนะครับที่มาช่วยกันทำงานนะครับ
นะครับไม่ถือตัว นะครับรู้จักเสียสละกับสังคม
ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ของหมอกฤษณ์Surely
ช่วยเหลือกับสังคมอย่างนี้อันนี้คือ
ครับ
คนที่คนที่เรานับถือนะครับอ้าววันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่จัดทีมนู้นเลยอย่าลืมนะเข้าไปในศาลาแล้วนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะคนสุดท้ายในแถวนี้ก็ยังเต็มอยู่ยังไม่ได้แถวนี้ยังไม่ได้ขยับเลยเราเอาไว้ทีหลัง
ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ครับผม ใครที่ยังไม่เคยเห็นงานกวนข้าวทิพย์นะครับ
ยังไม่เนี่ยยังไม่ได้ใส่แถวนี้ไม่ได้ใส่
พอดีเมื่อวานนี้ผมยุ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู
ยังรออยู่ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
มาวันนี้เพิ่งได้ถ่ายให้ดูวันนี้นะครับ
เราจะปิดสุดท้ายเราปิดสุดท้ายเผื่อว่าเข้าทิพย์หลายก้อนเราจะได้เอา
ขอบพระคุณทุกท่านครับผม